สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับก็ดีใจนำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เดินทาง on tour Japan นะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับ ลุงก็ขอฝาก น้องใหม่ไว้อีกคนหนึ่งนะครับ ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ น้องหมิวรัชฎาภรณ์นะครับ เปิดไปไซกับพ่อพี่น้อง นะครับ ในติ๊ก ใน TikTok อ่านะครับ ในตอตอในช่องแดงช่องฟ้านะครับ เพลงนี้เนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นอ่าว่า ท่องคาถาอีหลาหน่อยนะครับ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยพี่น้อง นะครับจังใดก็ฝากสนับสนุนไว้อีกจักคนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ น้องหมิวรัชฎาภรณ์นะครับผม
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายพี่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายพายเงือกอีหลี